สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอใน Around อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเอจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อรถในออสเตรเลียล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดว่าเอ้ยจะซื้อรถดีไหมเนี่ยก็สำหรับที่นี่นะคะ รถยนต์มือ 2 มือ 3 มือ 4 มือ 5 นะคะ ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะ เพราะว่าคุณก็ถูก treat เหมือนคนอื่นอยู่ดีนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้แคร์ว่าคุณจะขับรถอะไรนะคะ เขาก็ยังให้บริการคุณเหมือนบุคคลทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าคนนิสัยคน Adelaide เนี่ยเขาไม่ค่อยจะแคร์เท่าไหร่นะคะ ในเรื่องแบบ รูปลักษณ์ภายนอกแบบว่า สิ่งของที่คุณถือหรืออะไรพวกนี้นะคะ จริงๆรถมือ 3 มือ 4 มือ 5 หรือมือ 2 เอาแค่มือ 2 มือ 3 แล้วกัน ที่นี่สภาพดีๆมีเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเอาเป็นว่า เดี๋ยวเอจะมาบอกแล้วกันว่าแนะนำแล้วกันว่าวิธีการซื้อรถที่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้เอก็มีมาฝากถึง 10 ข้อด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ เตรียมตัวจะไปซื้อรถเนี่ยแนะนำให้ทำ checklist ค่ะ checklist ในที่นี้ของ A นะคะ ก็คือ เขียนไปเลยนะคะว่าคุณมี budget เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นแล้ว รถที่คุณต้องการเป็นรถประมาณไหนนะคะ แล้วคุณใช้งานอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ budget เนี่ยคือมีส่วนสำคัญมากนะคะ จะตั้งแค่ budget ราคารถอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่า 1 คุณจะต้องเสีย stamp duty นะคะ เสียค่า transfer fees นะคะ เสียค่า rego นะคะ เสียค่าประกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีค่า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 ต่อมาจากค่ารถค่าตัวรถด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมเงินไว้เผื่อค่าต่างๆนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราอะทำ checklist แล้วนะคะ ข้อ 2 นะคะ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ take your time ค่ะ ก็คือใช้เวลานะคะ ค่อยๆหา research นะคะ หาข้อมูลนะคะ เอา หลายๆเจ้านะคะ หมายถึงว่าสมมุติเราจะซื้อรถจากศูนย์รถเนี่ย เราก็เอาหลายๆเจ้านะคะ มา compare มาเอาราคาต่างๆนานา เอาตัวรถ เอารุ่นรถ เอาปีรถ เอาหลักกิโลนะคะ มาแบบบวกลบคูณหารกันแล้วเอาให้มันออกมาให้ได้ที่ดีที่สุดนะคะ ให้มันตรงกับ budget ที่เราตั้งไว้นะคะ ก็ประมาณนี้อย่าเพิ่งแบบใจร้อน อย่าเพิ่งแบบเฮ้ยฉันรีบฉันอยากได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะคุณอาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลัง เพราะว่าอย่าลืมว่าที่เนี่ยมีรถมือสองเยอะมากนะคะ ศูนย์บริการ รถมือสองก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งเว็บไซต์ต่างๆ car sale เอยหรือไม่ ถ้าซื้อแบบ private กันเองนะคะ ก็ Gumtree เอยFacebook Marketplace เอยอย่างนี้นะคะ ก็หาเยอะๆนะคะ แต่ว่าถ้าเออยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ก็ถ้าซื้อรถ ต่อจากบุคคลทั่วไปเนี่ยก็อาจจะต้อง มีความรู้หลายๆด้านนิดหนึ่งนะคะ ข้อ 3 นะคะ ให้เช็คดูนะคะว่ารถเนี่ยได้รับการตรวจหรือว่าได้รับการเข้าบริการจาก Qualified Mechanic นะคะ ก็คือช่างเนี่ยเป็นช่าง Qualified เนี่ยได้เข้าไปตรวจในสถานที่นั้นๆไหมนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีตัวเอกสารที่เขากรอกมาต่างๆ นานานะคะ ขอดู logbook จากเจ้าของรถได้นะคะ ส่วน ข้อ 4 ค่ะ <laughs> เข้าไวมาก ข้อ 4 นะคะ ก็คือให้ขอดู VIN number นะคะ VIN number เนี่ยก็คือลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆกับลายนิ้วมือของรถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือ เราขอตรวจสอบได้ว่าลายนิ้วมือเนี่ยมันตรง ไม่ใช่ VIN เนี่ยมันตรงกับตัวรถมันตรงกับ logbook ก็คือตัว logbook ตัวที่เขามีมาเขามาให้ดูเราสามารถตรวจสอบได้นะคะว่ามันตรงกันไหม ซึ่งเราสามารถเอาเนี้ยไปตรวจสอบได้อีกทีนึงว่าเขาเนี่ย เป็นเจ้าของรถจริงไหมชื่อเขาตรงไหม แล้วก็ เขามีค้างชำระอะไรหรือเปล่าก่อนที่มันจะมาเป็นของเราเนี่ยค่ะ ต้องให้มันเคลียร์หมดทุกอย่างนะคะ ก็คือเราขอดู VIN number ได้นะคะ ถ้าไม่มีความรู้จริงๆนะคะ เอแนะนำว่าให้ลองจ้าง mechanic นะคะ จ้างช่างไปสักคนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะต้องเสียเงินจ้างเนี่ยทีเดียว แล้วก็ได้ทีเดียวเนี่ยอาจจะจ้างไปสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะประมาณ100กว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ย เอว่ามันก็คุ้มที่จะเสี่ยง แต่ไม่ใช่คุ้มที่จะเสี่ยง คุ้มที่จะเสียเงินดีกว่าจะไปเสี่ยงนะคะ ก็คือ ให้เขาดูเลยว่า ดู VIN number ดู logbook ดูว่าสภาพรถมันเป็นยังไงผ่านการตรวจสอบไหมมีอะไรวิ่งดีไหมนู่นนี่นั่นเอว่าคุ้มนะสะดวกด้วย ส่วน เราถึงข้อไหนแล้ว ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 แนะนำเลยนะคะ อย่าพึ่งเซ็นเอกสารใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าจะแน่ใจแล้วว่ารถเนี่ยเป็นชื่อเราแล้วก็ทุกอย่างผ่านกระบวนการ หรือขบวนการกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายแล้วนะคะ แล้วเราถึงค่อยเซ็น ดูให้ดีๆนะคะ ต้องอ่านให้ครบก่อนที่จะเซ็น เพราะว่าถ้าตราบใด ภาษาไทยนี่ เมื่อไรก็ตามที่เราเซ็นนะคะ เราจะถือว่าเรายินยอมแล้ว แล้วรถคันนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นชื่อเรา แล้วถ้ามันมีการรถคันนั้นนะบังเอิญรถคันนั้นเป็นขโมยมา นู่นนี่นั่นเราก็จะซวยไปนะคะคุณผู้ชมเราอาจจะไป get involved กับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็รับซื้อของโจรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ดีก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไป ข้อ 6 นะคะ ถ้าเราซื้อรถกับตัวแทนเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าซื้อรถกับศูนย์รถเนี่ยนะคะ ต้องสอบถามเรื่อง warranty นะคะ ก็คือว่า เขาเนี่ย warranty ของรถที่เราจะได้มีอะไรบ้างนะคะ ก็ อย่างเช่น เราจะได้ ตรวจเขาเรียกอะไรนะ เช็คเครื่องฟรี 1,000 กิโลอะไร ซึ่งมันจะมีบริการต่างๆ เขาเรียกว่า warranty พวกเนี้ยนะคะ ถ้าเขามีแล้วอย่าให้เขาพูดปากเปล่านะคะ ให้เขาเขียนลงมา เป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะ ว่ามันมี warranty อะไรบ้างนะคะ ให้มันออกมาเป็นเอกสารนะคะ warranty พวกนี้นะคะ ไม่ใช่ว่า ให้เขาพูดพูดแล้วเราฟังแล้วก็อืออืออือออไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ถือว่ามันเป็นไปตามกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเซ็นอย่างที่เอบอกนะคะ อย่าเพิ่งเซ็นอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้เขียนอะไรทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หนึ่งในนั้นก็ต้องมี warranty ด้วยนะ ในกรณีที่ซื้อผ่านศูนย์รถนะคะ ส่วนซื้อผ่านตัวบุคคลกันเองเนี่ย ก็ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งอันนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเอก็ไม่เห็นว่าเขาจะ warranty อะไรให้นะคะ เขาก็ถือว่า ฉันก็ขายในราคาที่ถูกแล้ว blah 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 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มี warranty เพราะเขาก็ไม่ได้ช่างเขาก็เป็นบุคคลทั่วไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ซื้อรถผ่านศูนย์รถ แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่านิดนึงเนาะ ข้อ 7 นะคะ ซื้อรถแล้วนะคะ อ่านให้ถี่ถ้วนนะคะ ว่าเป็นชื่อเราไหม ไม่ใช่ยังเป็นชื่อของเขาอยู่นะคะ หรือว่าเป็นชื่อของคนอื่นนะคะ ต้องอ่านดูให้ดีนะคะ ว่ามีชื่อเราเขียนถูกต้อง ทุกตัวอักษรไหมนะคะ อันนี้ต้องถือว่าต้องเช็คให้ดีๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่มีความสำคัญเนาะ แล้วก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็น common sense มากๆ ส่วนข้อต่อไปเลยค่ะ เร็วมาก ข้อ 8 นะคะ เวลาที่เรานะคะ ต่อรองหรือ negotiate อะไรไปเนี่ยนะคะ อย่าลืมว่าให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ย้ำว่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ไม่ใช่พูดปากเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง warranty หรือเรื่องที่เรา negotiate นะคะ ไม่ว่าจะ ราคารถเอ่ยนู่นนี่นั่นต่างๆ นานา หรือแม้กระทั่งซื้อรถมือหนึ่งก็ตามเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะให้อะไรเรานะคะ แบบว่า สมมุติว่าเขาบอกไปว่ามีโปรโมชั่นจะให้นู่นให้นี่ทุกอย่างต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ไม่ใช่ออกมาจากคำพูด ไม่ใช่ออกมาจากปากของเซลล์อย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องให้เขาเขียนออกมาเป็นมีเอกสารเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมต้องมีลายเซ็นด้วยนะคะ ว่าใครเป็นคน ออก หรือเป็นคนยอมตกลงในข้อ negotiate ที่เราในข้อเขาเรียกอะไรข้อต่อรองที่เราต่อรองเขาไปเนี่ย ถ้าเขายินยอมแล้วก็ยอมรับแล้วเนี่ยให้เขาเขียนออกมาเป็นข้อๆพร้อมลายเซ็นเลยค่ะ แล้วก็พร้อมชื่อเต็มเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้เราจริงนะคะ เพื่อที่พอรถเราได้หรือว่าพอเราไปเอารถแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ตรงกับในตัวลายลักษณ์อักษรเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกร้องขอคืนได้นะคะ หรือขอเปลี่ยนรุ่นรถไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่ฉันต้องการนั่นเองค่ะ ข้อ 9 นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เวลาที่เรา ไม่ใช่เวลาที่เรา <laughs> เวลาที่เราไปซื้อรถเนี่ยนะคะ เอาชื่อ dealer นะคะ ที่เราไปดูเนี่ย หรือว่าชื่อศูนย์บริการเนี่ย ไปเช็คในเว็บไซต์นะคะ ว่าเขายัง up to date อยู่หรือเปล่านะคะ บางสถานที่เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แบบ register นะคะ ไม่ได้ลงทะเบียนว่าเป็น dealer นะคะ แต่เขายังเปิดอยู่ แล้วพอมันมี เหมือนกับว่ามีปัญหาอื่นๆใดๆตามมา แล้วพอเราซื้อรถไปแล้ว แล้วพอเราจะกลับไปอยู่ๆเขาปิดแป้ว เพราะว่ามันไม่ up to date เพราะว่า dealer เนี่ยมันถูกปิดตัวไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีความสำคัญด้วยนะคะ เอาไปเช็ค เพราะว่าตอนนี้คือถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ คุณจะมาที่นี่ในตอนที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตสิเขาเรียกอะไรอะโลกไซเบอร์เนี่ยมันกว้างมากแล้วมันก็สะดวกสบายมัน easy มากๆ คุณสามารถเช็คทุกอย่างใน Google เช็คทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตได้หมดแล้วนะคะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยก็จะอย่างตอนสมัยเอมาตอนนู้นนะคะ ก็ยากมากจะหารถแต่ละคันนะคะบางทีต้องเปิดหนังสือพิมพ์ <laughs> ต้องดูตามหนังสือพิมพ์นะคะ หรือว่าก็ต้องดูไปขับรถดูตาม dealer ต่างๆขับรถ แต่ตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตให้ดูเราก็สะดวกสบายมาก แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เอบอกไปแล้วนะคะ เป็น1ใน10ที่บอกไปนะคะ เป็นว่าเรามาเข้าข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อที่10ค่ะ เอว่าข้อนี้นะคะ มีความสำคัญ ที่สุด ที่เอบอกว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ เวลาซื้อรถแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีกำลังซื้อรถ ไม่ว่าจะเป็นรถมือ1มือ2มือ3มือ4มือ5เนี่ยมือ5เนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีกำลังซื้อรถแค่ไหนอย่าลืมนะคะ ว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมบวกค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ค่าเช่าบ้านค่าอาหาร ค่า เข้าไปนะคะ แล้วก็ค่ารถเนี่ยถ้ามันเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าก่อนที่เราจะสามารถ จ่ายทุกค่าได้จนมาถึงค่ารถเนี่ยเรามีรายรับต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมนะคะว่า ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้ไหมว่าขับรถที่นี่นะคะ ต้องจ่ายค่าลงทะเบียนทุกๆ3เดือนนะคะ ถ้าเป็นรถเล็กทั่วไปเนี่ยก็ราคาจะตกอยู่ที่170 กว่าเหรียญประมาณนี้แล้วแต่บริษัทนะคะ แต่ก็ ค่าประกันรถนี่ก็ขึ้นอยู่ที่ปีรถ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราพักอาศัยอยู่ ขึ้นอยู่กับอายุคนขับ ขึ้นอยู่กับ license นะคะ ขึ้นอยู่กับใบขับขี่นะคะ ว่าเราถือใบขับขี่อะไร เพราะฉะนั้นนะคะ ค่าประกันรถเนี่ยก็เริ่มต้นที่ 30 กว่าเหรียญ 40 กว่าเหรียญ แล้วแต่บริษัท แล้วแต่ว่าเขาควบคุม ครอบคลุมอะไรบ้างด้วยเช่นกันนะคะ จนไปถึง100กว่าเหรียญเลยก็มีนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่อายุยังน้อย ไม่ได้ถือ full license บ้านอยู่ในเขตที่มีความเสี่ยงใดๆนานาเอ่ยๆเนี่ยนะคะ ก็รวมๆเข้าไปเลยนะคะ ก็นี่ที่เอพูดมาเนี่ย ถ้านับเป็นเดือนเนี่ย อย่าง rego ค่า registration เนี่ยนะคะ เดือนหนึ่งก็ประมาณตีไป 60 ค่าประกันเนี่ย ถ้าอายุอย่างประมาณ A แล้วก็ขับรถมือสอง รถ A ก็มีความเก่าประมาณนึงนี่ A ก็เสียประมาณ 60-70 ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ ค่าน้ำมันรถนี่ไปกลับไปทำงาน2ที่นะคะ กลับบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆนะคะ ก็ ตีไปเดือนละ100นี่คือเอใช้น้อยแล้วนะคะ100นะคะ ถ้าใครใช้รถหลายๆที่ทั้งวันเนี่ย เดือนหนึ่งมี150ได้นะคะ บวกลบคูณหารไปมานี่ก็มี 200-300 เฉพาะค่าแบบองค์ประกอบ อื่นๆที่ไม่ใช่ค่าผ่อนรถหรือค่าตัวรถเองนะคะ อันนี้บวกเข้าไปนะคะ แล้วก็ลองเอาไปคำนวณทำรายรับรายจ่ายดูนะคะ ว่าคุณสามารถ afford รถได้รุ่นไหนประมาณไหนนะคะ เอว่าข้อ10นี้มีความสำคัญที่สุดเลยเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะเดือดร้อนในอนาคตได้นะจ๊ะ อย่าลืมว่าคุณต้องจ่ายค่าบำรุงรักษารถ รถพังรถเสียเอ่ยได้ๆนานาอาจจะต้องมีค่า RAA นะคะ เอว่ารถเนี่ยออกเสียงเหมือนคำว่าลดเลยนะ <laughs> ลดในที่นี้ก็คือลดเงินเราลงไปในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อรถนะคะ คิดไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ อย่างที่เอบอกมาทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ก็เอว่าจะซื้อรถเนี่ยมี 10 ข้อนี้ไว้นี่ก็ดีนะคะ จะทำให้เราเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจซื้อรถได้อย่าง ไม่ผิดพลาดหรืออาจจะมีข้อผิดพลาดน้อยลงนะคะ แล้วก็อย่างที่เอบอกเลยว่าถ้าไม่รู้เรื่องใดๆนะคะ ยอมเสี่ยงเงินจ้าง mechanic ไปกับคุณนะคะ แล้วก็ทำ checklist ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ค่ะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่า ข้อมูลที่เอให้ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ได้ประมาณหนึ่งสำหรับใครที่กำลังจะซื้อรถ หรือใครที่กำลังคิดว่าถ้าฉันมาออสเตรเลียแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะต้องซื้อรถนะคะ ก็อาจจะเอาข้อแนะนำของเอเนี่ยไปใช้ประกอบด้วยได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรยังไง คนที่มีประสบการณ์อยู่ที่นี่นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ หรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังเตรียมตัวจะมาอยู่ที่นี่ ได้เช่นกันนะคะ เอก็ยินดีมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนคะ ถ้ายังไงก็ฝาก subscribe นะคะ ให้กันด้วยจะเป็นพระคุณมาก ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่า episode ต่อไปเจาะคิว ติดๆเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดกลับมาเจอกันอีกนะ ขอบคุณ subscriber ทุกคนนะคะ ขอบคุณคนดูทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าไปแล้วนะ สวัสดีจ้า